ถามว่าผู้นำรู้ไหมว่า climate change คืออะไร ผู้นำรู้นะ แต่สิ่งที่ผู้นำอาจจะรู้แต่ยังไม่สุดนะก็คือองค์กรที่ฉันทำอยู่เนี่ยมันมี part หรือมันมีความเกี่ยวข้องกับประเด็นปัญหาเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ผู้นำต้องลุกขึ้นมาในการมี visionary หรือสร้าง purpose ว่าเฮ้ยอยากจะทำให้องค์กรของเรา มันเป็นองค์กรที่จริงจังกับเรื่อง climate economy
อืม
ผู้นำต้องเชื่อแล้วก็เป็นคนที่ selected เรื่องของ research development innovation การปรับเปลี่ยนบางอย่างเล็กๆ น้อยๆนะเอาเรื่องของการจัดการของเสียที่มันเกิดขึ้นในองค์กรนะทำ circular economy แต่ไม่ใช่แค่ทำ
ครับ
แต่อยากให้ตอบได้ว่าคุณกำลังทำสิ่งนั้นเป็น research development innovation เพราะถ้าเราทำแล้วเราไม่ได้มองมันคือ R&D หรือ innovation นั้น สุดท้ายเราจะจบอยู่แค่ว่าเออเราทำแล้ว
อืม
แต่เราจะไม่มี Data เพราะการทำ research development คือมันคือการ collect data มันคือการ analyze และถ้าเราไปไม่ถึงคำว่า innovation เราก็จะจบอยู่แค่ทุกอย่างคือ cost แต่ถ้าไปถึง innovation เราจะบอก เฮ้ย ไอ้นี่มันเป็น new S curve มันเป็น new business ของเราได้ในมุมที่เป็น innovative
ครับ
business ได้ ต้องไปถึงตรงนี้